ห้องประชุมนี้ นะครับถ่ายรูปก่อนในห้องประชุมนี้นะครับแล้วค่อยเข้านั่งอบรมนะครับ พันตำรวจเอกสันติชูเชิดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนครับ ประธานในพิธีเคารพกระผม ในนามของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนและผู้จัดการฝึกอบรมโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมในระดับตำบลของสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาเป็นประธานเปิดโครงการในวันนี้ เนื่องด้วยตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีได้กำหนดให้สถานีตำรวจภูธรในสังกัด จัดการขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เป็นการแสวงจำนวน 100 คน ใช้เวลา ในการฝึกอบรมจำนวน 1 วัน โดยแบ่งเป็นภาคทฤษฎีและปฏิบัติ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกสันติชูเชิดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนประธานในพิธีได้กล่าวเปิดการฝึกอบรมและให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการอบรมขอกราบเรียนเชิญครับ
ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ ในการให้ใช้สถานที่และอุปกรณ์ที่ใช้ในการอบรมในวันนี้ กับผมมีความรู้สึกยินดี ที่เป็นเกียรติ มาเป็นเกียรติอย่างยิ่งให้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในวันนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดีนะครับว่า ทุกวันนี้ปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดขอให้การฝึกอบรมนี้ประสบความสำเร็จ ผู้เข้าร่วมอบรมมีความปลอดภัย ครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการสร้างเครือข่ายในการป้องกันอาชญากรรมในตำบล ของสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนณบัดนี้ครับ
สองชุดนะครับ ก็ขอบพระคุณ ท่านกำนันผู้ใหญ่นะครับท่าน